แอฟทำบุญวันครบ ห้าสิบ วันให้พ่อ แม้นนกุลไม่ได้ไปด้วย แต่โผล่ทำสิ่งนี้อย่างไว แอฟทำบุญครบ ห้าสิบ วันให้พ่อ แม้นนกุลไม่ได้ไปด้วย แต่โผล่ทำสิ่งนี้อย่างไว ถือเป็นข่าวเศร้าของครอบครัวนางเอกสาวแอฟทักษอร หลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดีสุขเจริญ จากการป่วยด้วยโรคมะเร็งและรักษาตัวมานานหลายปี ล่าสุดแอฟทักษอรพร้อมด้วยน้องปีใหม่และครอบครัวได้รวมตัวกันไปทำบุญบำเพ็ญกุศลครบ ห้าสิบ วันให้กับคุณพ่ออนุสรณ์ ด้วยบรรยากาศที่เป็นไปอย่างเรียบง่ายขณะที่หนุ่มรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลชานนท์แม้ว่าจะไม่ได้เดินทางมาร่วมงาน แต่ก็ได้มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งเป็นกำลังใจผ่านไอจีของแอฟทักษอร